ในโอกาสฉลองครบรอบ 15 ปีของแบรนด์ Wise แบรนด์นาฬิการะดับ International สัญชาติไทย ทางแบรนด์ Wise ได้ออกนาฬิการุ่น Adamascus AD15 หรือ AD15 ตามจำนวนปีครบรอบของแบรนด์ออกมา มาพร้อมหน้าปัด Gold Fill 24K ลายไทยนะครับ ซึ่งเป็นลายไทยที่ถูกสลักขึ้นด้วยลวดลายเลขาคณิต แสดงออกถึงความเป็นไทยแบบดูไม่พยายามเกินไป ดูเป็นแบรนด์ของเขามากๆ แล้วก็โดนใจผมมากๆเช่นกันครับ ให้ดูกล่องก่อนนะฮะ อันนี้มันเป็นกล่องชั้นนอก เขาจะมีกล่องที่เป็นชั้นในอีกทีหนึ่ง นี่ฮะ พอเปิดกล่องชั้นนอกมา ก็จะมีกล่องชั้นในอยู่แบบนี้ กล่องของเขาเนี่ยทำมาหรูหรามากๆนะฮะ แล้วก็ดูแข็งแรงหนักแน่นมากๆเลย ด้านล่างของกล่องเนี่ยก็จะมีแผ่นเอาไว้กันรอยแล้วก็กันลื่นด้วยนะครับ นี่ฮะตัวนาฬิกา ความเท่ของ wise adamascus AD15 เนี่ยนอกจากหน้าปัดลายไทยสีทองแบบนี้นะฮะคือมันเป็นรุ่น Limited ฉลองครบรอบ 15 ปีของแบรนด์ Wise อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เขาจะผลิตเพียง 999 เรือนเท่านั้น ซึ่งทุกๆเรือนเนี่ยก็จะมีตัวเลขสลักอยู่บนนาฬิกาเลยนะครับ จะไม่ซ้ำกัน แล้วเราเนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราอยากได้ตัวเลขไหนสลักลงไปที่ฝาหลังนาฬิกาของเราสำหรับของผมเนี่ยเป็นเลข 801 นะฮะ ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนถือเคล็ดถือโชคอะไรกับตัวเลข ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยฝากทางแบรนด์ให้เลือกให้เลยนะครับ ทางแบรนด์ก็เลือก 801 มาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเลขมงคลอยู่ระดับหนึ่งมั้งแบบเลข 8 เลข 1 อะไรเงี้ยนะฮะ ใครเก่งๆเรื่องนี้ก็เล่าเอาไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยครับอยู่ที่ 38 มิลลิเมตร lug to lug 44 มิลลิเมตรแล้วก็ความกว้างของ lug อยู่ที่ 20 มิลลิเมตรโดยรวมเนี่ยฮะคือมันเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับคนข้อมือประมาณ 6 นิ้วแบบผมมากๆ เฮ้ยถ้าคนข้อมือเล็กหวังพึ่งกับนาฬิกาแบรนด์ไทยไม่ได้แล้วจะไปพึ่งใครที่ไหนถูกไหมฮะ ซึ่งไอ้ขนาด ประมาณ 38 มิลลิเมตรเนี่ยมันมีความ old school พอสมควรด้วยนะฮะ ซึ่งแบบผมชอบมากๆ แล้วก็ความหนาของตัวนาฬิกาเนี่ยจะอยู่ที่ 9.65 มิลลิเมตรรวมตัวคริสตัลแล้วด้วยนะฮะ เพราะว่าคริสตัลเขาจะเป็น box shape มีความ นูนขึ้นนิดนึงเดี๋ยวว่ากันไอ้ความหนาประมาณ 9.65 เนี่ยครับ มันถือว่าค่อนข้างที่จะบางแหละ แล้วอย่างผมเนี่ยคือเป็นคนที่ ก็ใส่เชิ้ตประจำยิ่งกับนาฬิกาแบบเนี้ยคือมันต้องใส่กับเชิ้ตบ่อยอยู่แล้วนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยครับเขาสามารถที่จะสไลด์เข้าไปอยู่ใต้แขนเสื้อเชิ้ตได้ แบบนี้เลยนะฮะไม่ได้แบบว่า แน่น คือสามารถใส่ได้แบบสบายๆแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นกรณีเชิ้ตสั่งตัดนะครับ ก็ยังคิดว่าต้องใส่นาฬิกาไปให้ทางร้านเผื่อข้อมือให้นิดนึงอยู่เหมือนกัน คือมันไม่ได้ถึงกับแย่แต่ว่าถ้าเผื่อด้วยผมเชื่อว่าจะใส่สบายกว่า ตัว lug ของเขาเนี่ยฮะก็จะโค้งตามตัวนาฬิกาเลย spring bar ก็จะเป็น Curve Spring Bar แบบ Quick Release นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับสายหนัง สีน้ำตาลแบบนี้ พูดถึงของแถมกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ ด้านล่างของกล่องนี้มีของแถมมาด้วยนะฮะ ก็คือจะเป็นนี่ฮะ สายหนังสีดำอีกชุดหนึ่ง มี Spring Bar Quick Release ในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Quick Release Spring Bar เพิ่มมาให้อีกเซตหนึ่ง แถมมาด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการปลดสาย แล้วก็มี ผ้าสำหรับเช็ดตัวนาฬิกานะฮะ โอเค ของแถมก็มีประมาณนี้นะครับ วัสดุตัวเรือนเป็น Stainless Steel 904L เป็นวัสดุที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเลยในนาฬิกาแบรนด์ระดับโลกหลากหลายแบรนด์นะครับ Wise เองเนี่ยก็จะใช้ 904L ใน Adamascus ซึ่งเป็นลายพรีเมียมของแบรนด์ เข้าใจว่า เท่าที่ผมดูนะคือทุกเรือนเลยใช้ 904L หมด แล้วก็หน้าปัดของเขาเนี่ยฮะลายบนหน้าปัดเนี่ยจะเป็นลายคล้ายๆลายไทยที่เขาเรียกว่าลายประจำยามฮะมันจะเป็นลายดอกไม้นี่แหละสี่แฉก แล้วก็ ทางแบรนด์เนี่ยจะใช้เทคนิคในการสลักลงไปด้วย ลายเลขาคณิต มันจะเป็นคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆๆๆต่อกันขึ้นเป็นลายนะฮะมันทำให้ลายที่ดูมีความละเอียดแล้วก็เล่นแสงมากๆแบบเนี้ย ดูไม่เลอะเทอะไม่ลายตาแล้วก็ไม่ดูโบราณหรือว่าพยายามมากจนเกินไปถือว่า blend ความเป็นไทยกับการออกแบบสมัยใหม่ได้ดีนะฮะตัวเรือนสแตนเลสขัดเงาแบบเนี้ยกับหน้าปัดสีทองลายไทยมัน ยิ่งส่งเสริมผลักดันให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีความเด้งเด่นชัดออกมาแล้วก็ทำให้ลวดลายบนหน้าปัดเนี่ยมันได้ทำงานแบบจริงๆจังๆเลยเวลามองเองเนี่ยก็คือเพลินฮะ แล้วก็คิดว่าเวลาคนอื่นมองมาก็ น่าจะรู้สึกว่ามันมีความแปลกตาน่าสนใจแล้วก็มีความน่าหลงใหลเหมือนกันตัวกระจกนะฮะหรือว่าคริสตัลอันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น box shape crystal วัสดุเป็น sapphire นะฮะจะมีเฉพาะในนาฬิกาที่ราคาค่อนข้างสูงเท่านั้นซึ่งพอมาอยู่บน AD15 เรือนนี้เนี่ยฮะประกอบกับ ขนาดของตัวเรือนที่38มิลลิเมตรมันทำให้ได้อารมณ์ วินเทจวินเทจอะแต่ว่าด้วยลายไทยบนหน้าปัดแล้วก็ สีทอง 24K เนี่ย มันทำให้ it hits different นะครับ ภาษาไทยมันคืออะไร มันโดนแบบแตกต่างอ่ะ มันโดนไปแบบที่ นาฬิกาแบรนด์ต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถที่จะให้เราได้ ส่วนเข็มแล้วก็หลักชั่วโมงทั้งหลายเนี่ย สำหรับผมนะ คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้โดดเด่น คือไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นจุดขายเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่ามันอยู่บนหน้าปัด อันเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆอยู่แล้วด้วย ดังนั้นพื้นที่ในการทำงานของมันจริงๆอ่ะมันเลย drop ลงไปเยอะ คือมันโดนแย่งซีน <laughs> โดยหน้าปัดไปหมดแล้วครับ แต่ว่าตัวเข็มวินาทีเนี่ยคือเดินเนียนอยู่ เพราะว่าเครื่องที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องความละเอียดสูง 28,800 beat per hour นะฮะ เครื่องเป็น ออโต้นะครับ สำรองพลังงาน 42 ชั่วโมง สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะ เม็ดมะยมของเขาเนี่ยก็ ใหญ่นะครับ จับถนัด แล้วก็บนเม็ดมะยมเนี่ยมีการสลักโลโก้ของแบรนด์เอาไว้ด้วย ก็ wise ad15 เนี่ย มีการใช้ฝาหลังเปลือยได้คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าเขาตกแต่งเครื่องได้สวยงามมากครับ แต่ละ layer ของเครื่องเขาเนี่ยจะมีเทคนิคในการ ผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าแบบเป็นการออกแบบหรือเป็น finishing หรือว่าเป็นการตกแต่งยังไงนะฮะ แต่ว่ามันจะ ดูแยกเป็น layer อย่างชัดเจนเลย แม้กระทั่งตัว pendulum ของเขาเนี่ยฮะก็ มีการแยกชั้นตกแต่งเป็นหลายๆแบบนะ อย่างขอบนอกสุดเนี่ยฮะ มันจะเป็นสีทองที่มี glitter นิดนึง ดูเล่นแสงเล่นตาเล่นหูได้ดี ส่วนข้างในเนี่ยพื้นหลังสีเงินเงินแล้วก็มีการ สลักเป็นสีทองเอาไว้นะฮะ เป็นโลโก้ของแบรนด์ แล้วก็เขียนว่าเป็นครบรอบ 15 ปีของ แบรนด์ wise นาฬิกาไทยแบรนด์นี้นะฮะ การสวมใส่เนี่ยผมว่าแน่นอนนะครับ Dress Watch มันไปกับสูทได้ อยู่แล้ว ไปกับเครื่องแต่งกายแนว sartorial ได้ทุกตัวอยู่แล้ว ตัวเรือน 90CL Polish มาเน้นๆ หน้าปัดสีทองนะฮะ ไปรอดกับสูททุกตัวแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามีสายแถมมาให้อีกสีหนึ่งก็คือ สีแรกเป็นสีน้ำตาล แล้วก็สีที่2เป็นสีดำ คือเรียกว่ามันสามารถไปกับสูททุกตัวในตู้ของคุณได้แน่นอนสำหรับเซตนี้นะฮะ เพราะว่าไอตัวสีน้ำตาลอันเนี้ยสำหรับผมคือมันเป็นสีน้ำตาลที่อเนกประสงค์มากๆ ใช้ได้กว้างขวางหลากหลายมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่ต่อให้มันถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเปลี่ยนไปใช้สายหนังสีดำจริงๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะ Quick Release เปลี่ยนสายนาฬิกา ทั้งเซตเนี่ยได้ ผมคิดว่าคนปกติก็คือเปลี่ยนไม่เกิน1นาทีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยอย่างผมจะปลดออกนะ เนี่ยออกแหละข้างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยพอเราได้เซตนี้ไปเนี่ยครับคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกสายของเขาได้แบบง่ายๆอะฮะ แต่ถ้าขี้เกียจก็คือไอ้สายสีน้ำตาลอันเนี้ยมันแบบ อเนกประสงค์มากๆอยู่แล้วสำหรับผมนะแล้วก็สิ่งที่ผมกำลังคิดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ AD15 เรือนเนี่ยฮะมันเหมาะกับการแต่งตัวแบบ casual สบายๆแต่ว่าดูแพงคือ แต่งตัวให้ดูสบายและแพงเนี่ยเราต้อง ดูสบายในความแพงนั้นด้วยหน้าปัดลายไทยหุ้มทอง 24K กับตัวเรือนสเตนเลสเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันทำให้นาฬิกาเรือนเนี้ย มันดู มีคุณค่าในตัวเองนะ แต่ว่า ไม่ตะโกนไม่โอ้อวด ไม่เบ่งคุณค่าเนี้ยออกไปมากจนเกินไปมันดูมีความถ่อมตน มันดู มีความเป็นไทยแบบที่ไม่เลี่ยนอ่ะ คือดูไม่พยายามมากจนเกินไปอย่างที่บอกผมว่าการแต่งตัวให้ดูแพงและสบายกับ wise ad15 เนี่ย มันมีแก่นร่วมกันคือมีคุณค่าและ ถ่อมตนซึ่งมันทำให้ wise ad15 เนี่ยเหมาะมากๆกับการ สวมใส่กับ เสื้อแขนสั้น อาจจะเป็นเสื้อโปโล fitting ดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะกางเกงขายาวที่เรียบๆง่ายๆแต่ว่าตัดมาแบบพอดีตัวรองเท้าโลเฟอร์ง่ายๆใช้ในวันสบายๆนะฮะแต่ว่าเก็บคุณค่าความแพงเอาไว้แบบครบถ้วนในฐานะคนไทยที่ ผมชอบความเป็นไทยนะแต่ว่ามันต้องไม่เลี่ยนเกินไปอ่ะผมสามารถใส่ wise ad15 ได้แบบภาคภูมิใจอะครับนี่คืองานฝีมือของคนไทยมีองค์ประกอบของความเป็นไทยที่ กำลังได้ที่แล้วก็ทำโดยแบรนด์ไทยที่ต่างชาติยอมรับจริงๆใครที่อยากเป็นเจ้าของ1ใน999เรือนนี้แล้วมีเลขในใจแล้วนะฮะสามารถที่จะทักไปบอก wise ให้สลักเลขนั้นเนี่ยลงบนฝาหลังนาฬิกา wise ad15 ของคุณได้เลย ผม artwork นะฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ